สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ นำความเคลื่อนไหวในแวดวงอสมมาเล่าให้ฟังครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับมีความตั้งใจที่จะเตรียมที่จะเสนอ ปรับเพิ่มค่าบริการอสมจากที่เคยรับอยู่ปัจจุบันเดือนละ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างถาวรนะครับ สืบเนื่องมาจากตอนนี้อสมมีค่าบริการ หนึ่งพัน บาท ซึ่งไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ และก็อสมมีรายจ่ายที่จะต้องถูกหักค่าฌาปนกิจจากสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยอยู่ทุกเดือนประมาณเฉลี่ยเดือนละ สองร้อย นะครับ ถ้าหากว่าได้ปรับเพิ่มค่าบริการเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะทำให้อสมทั่วประเทศมีกำลังใจมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหักชกสอสมนะครับ ถึงถ้าได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยหักชกสอสมประมาณ สองร้อย หรือ สองร้อย นิดๆนะบางเดือนก็ไม่ถึง สองร้อย ใกล้ๆ สองร้อย เฉลี่ยก็ประมาณ สองร้อย เนี่ยนะครับ ก็เมื่อได้ค่าบริการ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยหักไปประมาณ สองร้อย ก็จะทำให้อสมคลายความกังวลลงได้ แล้วก็มีกำลังใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น และเป็นการสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน จากการโพสต์ที่เพจนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการโพสต์เรื่องนี้นานแล้วครับในเพจ โดยนายสาธิตได้โพสต์ที่เพจปิตุนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความตั้งใจที่จะเพิ่มค่าบริการอสมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีการเตรียมการจะเสนอไปยังรัฐบาลเพื่อขอปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างถาวรนะครับ อสมก็คอยติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าจะมีการปรับเพิ่มตอนไหนนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนั้นมีความตั้งใจนะครับที่จะปรับเพิ่ม แต่แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับ ทั้งคณะว่าจะเห็นชอบหรือไม่ยังไง รอฟังข่าวกันต่อไปครับ สวัสดีครับ